ผู้เมตตากตัญญู ผู้รอบรู้และผู้ให้ ผู้มีธรรมที่นำใจ เป็นผู้สร้างบุญยิ่งใหญ่ให้สังคม พระครูโกศลสิกขกิจ ฉายาวายโม นามเดิมว่าพุทธอาจหาร ท่านอุปสมบทในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และสำเร็จการศึกษานักธรรมชั้นเอกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ศิลปศาสตร์บัณฑิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งสำคัญทางศาสนา เช่น เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา และเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ชั้นเอกพิเศษ และได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นพิเศษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านเป็นศิษย์เอกผู้สืบสานปณิธานของหลวงปู่สวง และได้รับการยกย่องเป็นพระครูผู้มีความกตัญญูเป็นเลิศ ท่านพัฒนาวัดไพรพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมและท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยคุณงามความดีที่เป็นที่ประจักษ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะผู้แทนวัฒนธรรมจาก สิบ ประเทศได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ประกาศสันติภาพโลก ท่านเป็นพระนักพัฒนาผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ประยุกต์หลักธรรมในการบริหารวัด ควบคู่กับการพัฒนาชุมชน สร้างประโยชน์สู่แก่สังคมอย่างเป็นรูปธรรม อาทิ งานสาธารณะสงเคราะห์เป็นผู้นำในการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ และประสบภัยสงคราม สร้างอาคารและเครื่องมือฟอกไต จัดตั้งศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า งานเศรษฐกิจและชุมชน เป็นผู้ริเริ่มและก่อตั้ง ตลาดประชารัฐ ตลาดต้องชม ตลาดบายตึกเจีย บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ชาวบ้าน ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่สร้างความเจริญในพื้นที่ชายแดน งานสิ่งแวดล้อมนำชาวบ้านปลูกต้นพะยูงและต้นยางนากว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย ต้น ท่านตระหนักว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญ จึงได้ก่อตั้งสถานศึกษาเพื่อมอบโอกาสให้แก่เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดน ประกอบด้วย โรงเรียนพระปริยัติธรรม โรงเรียนอนุบาลหลวงปู่สวง และวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา ซึ่งเปิดสอนระดับอาชีวะเพื่อสร้างวิชาชีพ นอกจากนี้ยังสนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เช่นการมอบทุนสนับสนุนด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระครูโกศลสิกขกิจเป็นผู้มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อุทิศตนทำงานเพื่อชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดี โดยคุณูปการที่ทรงคุณค่า สภามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จึงถวายรางวัลรัตโนบลแด่พระครูโกศลสิกขกิจ เพื่อเป็นการยกย่องและประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป